สวัสดีครับ ผม GM Bing นะครับ เป็น GM น้องใหม่ GM ฝึกหัดนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เจอกันในเกมทักทายได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ พี่เอก ขอให้หน่อย กินน้ำหน่อยครับ
ไม่ต้อง
กินน้ำหน่อย
เนี่ยนะ
เออ
การเนี้ยนะ
ครับผม กินน้ำ จะเป็นงบโหพี่ พี่น้ำอะไรอ่ะ
กาแฟ
กาแฟ
รู้จักว่า
แปลกๆนะครับพี่ ครับสำหรับการมาทำงาน GM ครั้งนี้นะครับ มีความตั้งใจและอดทนอย่างมากนะครับ ต่อแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆสั่งงานมายังไง ผมก็ตั้งใจในการทำงานครั้งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามกิจกรรมที่ผมมีในครั้งนี้ และอย่าลืมทักทายผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมว่าเพื่อนๆจะจำผมได้นะครับ เพื่อนๆ
ไปไหนอะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆช่วยตามหาน้องผมให้หน่อยนะครับ